สวัสดีครับ พบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปกันเลยแล้วกันนะ เมื่อวานนี้ให้ไป สาม คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานะเยอร์กาเดนพบกับวานาโมนะคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรทสองลูกครึ่งควบสามนะครับ แล้วก็จบไปที่ ห้าศูนย์ นะกินเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็น ฟุตบอลสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับยังบอยพบกับซูริกนะครับคู่นี้ให้อยู่ต่อเจ้าบ้านยังบอยในเรทหนึ่งลูกนะจบไปที่ สี่ศูนย์ ก็กินเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่สาม คู่สุดท้ายฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ เอช เจ เค เฮลซิงกินะพบกับ วี พี เอส วาซ่าคู่นี้ก็ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรทสองลูกครึ่งควบสามนะครับจบไปที่ สามต่อหนึ่ง ก็กินเต็มนะเมื่อวานนี้สามคู่นะครับบวกกันไปหมดเลยนะก็ถือว่านานๆทีนะครับ จะให้กินสามคู่นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาให้สามคู่เหมือนเดิมนะครับไปที่คู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับคู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างลิงบี้พบกับซินเคบอกนะคู่นี้เนี่ยจะเตะในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างลิงบี้นะครับเอ้ยทีมเยือนอย่างซินเคบอกนะบุกไปต่อที่เรทครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ยสองลูกครึ่งควบสามนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ ห้านัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันเป็นเจ้าบ้านนะครับอย่างลิงบี้ที่เก็บชัยไปได้สามเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับหากดูโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นบอลแพ้ทางกันนะสำหรับทีม คู่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ สิบนัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างลิงลิงบี้นะครับเก็บชัยไปได้ทั้งหมดหกนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนะครับเล่นในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้เลยสักนัดนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างลิงบี้นะ ส่วนทีมเยือนอย่างซินเคบอกนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมดหกนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดเลยนะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับฟอร์มการเล่นนะไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านหรือว่าเล่นในบ้านนะครับ ในวันนี้เนี่ยดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมานะครับเป็นซินเคบอกที่บุกไปต่อครึ่งลูกก็คิดว่าวันนี้น่าจะออกสกอร์สูงนะ คู่นี้นะให้อยู่สูงเต็มเกมในเรทสองลูกครึ่งควบสามละกันเนาะคู่แรกนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นฟุตบอลลีกสวีเดนออสเวนคานนะครับคู่ระหว่างซิริอุสนะครับพบกับเดเดเกอร์ฟอร์นะคู่นี้เนี่ยเตะในเวลาสองทุ่มตรงนะครับ เรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างซิริอุสนะฮะต่อที่เรทครึ่งลูกควบหนึ่งนะครับไหลขึ้นมาจากครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย สองลูกครึ่งควบสามนะครับไหลขึ้นมาจากสองลูกครึ่งนะ ไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของคู่นี้เนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างซิริอุสที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมดสี่นัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่า คู่นี้เจอกันก็แพ้ทางกันเหมือนเดิมนะสำหรับ อ่าซิริอุสกับเดเกอร์ฟอร์สนะครับแล้วก็เป็นซิริอุสเจ้าบ้านนะที่ถือว่ามีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะสิบนัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านซิริอุสนะเก็บชัยไปได้สามเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับโดยรวมแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับการเล่นในลีกนะครับส่วนทีมเยือนนะครับเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยสิบนัดหลังสุดไม่ต่างกันเลยนะเก็บชัยได้สองเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงหกนัดเลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าแย่พอสมควรนะทั้งสองทีมเลยนะ ในวันนี้เนี่ยทีมอันดับสิบต่ออันดับสิบห้าในเรทครึ่งลูกเนี่ยคิดว่าวันนี้ ซิริอุสก็น่าจะเก็บชัยไปได้นะครับให้อยู่ต่อเจ้าบ้านซิริอุสนะในเรทครึ่งลูกแล้วกันเนาะคู่ที่สองนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะคู่ระหว่างโมพบกับเฮาเกซุนนะครับคู่นี้เนี่ยเตะห้าทุ่มตรงนะเลยไปมาที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างโมนะต่อที่เรทหนึ่งลูกควบครึ่งแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ยสามลูกควบครึ่งนะครับ ไปดูผลงานดีกว่านะ ห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างโมนะครับเก็บชัยไปได้ทั้งหมด อ่ะห้านัดหลังสุดที่คู่นี้ที่เจอกันเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างโมที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมดห้านัดรวดเลยนะแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยยิงมากกว่าสามลูกเลยนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าชัดเจนนะสำหรับคู่นี้นะครับโมเนี่ยมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับสิบนัดหลังสุดของโมเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมดแปดนัดเสมอไปสองนะครับถือว่าโอเคเลยนะสำหรับทีมอันดับหนึ่งของลีกนะครับส่วนทีมเฮาเกซุนนะสิบนัดหลังสุดเก็บชัยไปได้แค่สามเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปสามนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นนอกบ้านเนี่ยโอเคนะแต่เล่นในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับทีมเยือนนะ ในวันนี้เนี่ยหากดูจากเรทแล้วก็สกอร์เนี่ยคนแห่ไปที่โมกันเยอะแล้วก็อาจจะไปที่สูงกันเยอะด้วยนะครับแต่วันนี้ผมจะฉีกออกไปนะก็ให้อยู่ต่ำเต็มเกมนะในเรทสามลูกควบครึ่งนะครับคู่นี้นะส่วนหน้าบอลเนี่ยคิดว่าโมเนี่ยชนะแค่ลูกเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะ เผลอๆเนี่ยอาจจะเสมอด้วยนะอาจจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็จบที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่ะแต่คู่นี้เนี่ยขอเน้นไปที่ต่ำเต็มเกมแล้วกันเนาะ ก่อนจะลากันไปนะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ทีเด็ดบอลให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะที่ยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์ The Best ตามที่ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ภายในกลุ่มเนี่ยมีเซียนนำอยู่หลายท่านเลยนะแล้วก็มี อะไรแปลกๆให้ดูด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ใครอยากบวกนะครับอยากมีกำไรทุกวันนะแอดไลน์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ